โอ้หนักเอาเรื่องเลยครับผม ไปได้อีดอกเนาะโอ้สบาย โอ้ หนักเอาเรื่องหนักเอาเรื่อง โอ้ โกแขกเฮ็ดหยังนี่ ปาดจิโถไปเอาลักซอรี่เสียลั่นมา มันจิขึ้นหม้อได้บ่ล่ะโกแขก ฮะ
ได้บ่ได้แล้ว เคยครับเชื่อไว้
ปาดจิโถ มึงเลยครับ เอาเซอรี่บักใหญ่เลยมา ใส่ขี้ไก่นะครับเอาขี้ไก่ไปใส่สวนเสียปลูกอ้อยนะครับผม อุ้ยมันสิลากไปวะล่ะเนี่ย ยาวคัก <laughs> ฟาดโถ จักสอบนี่700สอบ ปาด มันเหม็นแท้ อู้เหม็น เนี่ยพอดีผมมาจะถ่ายคลิปเนี่ยมาเห็นเพิ่นจอดอยู่นี่ เพิ่นน่าจะกินข้าวเที่ยงแล้วนะครับเพิ่นจะเอาไป นะครับ โอ้ ดากมันคือนางแท้ล่ะนี่ นึกโกแขก โกแขก ดากมันคือนางแท้ ดากคือนางครับเสีย ไม่อย่างมันอ่อนบ่ คือมันหนักคักเถอะ ดากนั่งก็จอยอยู่ ฮะ โอ้ยปล่อยลุ่มบอกหลายพูดมึงเนี่ยอย่างเบี้ยงแซงอยู่ โอ้อย่างแบงแซงอยู่ อย่างอ่อนแห้งนี่นี่
นี่แหละอย่างอ่อนแห้ง
อยากอ่อนแห้งมันเลยสิแห้งบ่ โอ้มันจะขึ้นอันนั้นได้บ่นี่มันจะขึ้นหม้อลูกพินได้บ่นี่ บ่เหลียวมันปล่อยลมออก
เกี่ยมันลงหุ่น
บ้ามึงเนี่ยอย่างอ่อนตัว
ฝนตกแล้ว
มันตกลิ้นว่ะ
บ่หยังทำอยู่แล้ว
ซ้ำนี่ละแต่ว่าได้ขี่ไปฮอดอย่างหัว
โอ้ ลากมาหมูหัวเฮ้ย
ไว้ลากมาลากตัวเป่าเนาะอันนี้ใส่ของเนาะ
โอ้ใส่ของขนาดธรรมดาละ
อุ้ยเอาครับเดี๋ยวมาติดตามมึงว่าโกแขกคุณจะเอาไปขึ้นหม้อได้บ่นี่ นี่นะครับผมเปลี่ยนแผนแล้วโกแขก โอ้ยว่าจะเอาแมสซี่ฟอร์ดเข้าไป บืนหม้อยักบาทอยู่ครับ บืนบ่ได้มาท่าน อันหูลากสีกครับ
เฮ้ย
นี่ครับ
อย่าว่าฟอดปานนั้นหัวลากสีซื่อ
นี่ครับ นี่ครับมันเป็นห้อยอาอยู่นั่น ตรงนี้ไหมครับนี่ นี่
บ่ยอมกันฟรีอยู่หั่นล่ะ
สองข้างเลยครับผม เปลี่ยนแผนครับเอาพี่ไงเข้ามาครับใส่ไงเข้าพูดครับได้ยินเสียงมาแล้วคุณ
ก็ตัวขาไปเลย
นะครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วตัวแรกเข้า เสียเอาตัวนี้ลากขึ้นไปแทนครับเพราะว่ามันเป็นของเพื่อนเอง ว่า ของแท้เขามาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ยว่าสิมึงเมสซี่ฟอร์ดกัวแขกอยู่ ว่าสิมึงเมสซี่ฟอร์ดกัวแขกไปบืนหม้อหลุมหินอยู่ โมมของแท้เพิ่น นี่ครับของเพิ่นมันเป็นแบบนี้นะครับของเจ้าของรถเพิ่นนี่ของเสียลั่นนี่นี่มันเป็นแบบนี้
ขอให้ขอกับว่า
แต่ว่าของโกแขกของโกแขก Channel นี่บ่ได้เรื่องโกแขก Channel
ของแถมได้น่ะนะ
นี่ครับ อันนี้มันแถมมานำรถเนี่ยมันห้อยสีกตรงนี้นะครับเนี่ย
ว่าได้ไม่ไกลออก
นี่ครับ ขนาดใส่ขี้ไก่แล้วว่าเราไปฮอดว่าเราเอาไปอยู่
มันก็สีกแล้วบ่ยึดไว้เนาะ
สีกล่ะ เอาอีกแล้ว <laughs> เรื่องกันอีกแล้ว
แย่ๆว่า
นี่ครับสองไอ้น้องคนคุยกันมึงเอารถ
บ่ยึดไว้
นี่ของเสียร้านเพิ่นซื้อมาเพิ่นดามเบิดแล้วครับผม นี่ครับ ของเสียร้านเพิ่นซื้อมาเพิ่นซื้อเหล็กมาดามอีกนะครับ นี่ครับดามใต้ดามเทิงนะครับ
เพราะผู้ประจาแม่น
นี่ มันยังมาตรฐานนะครับอันนี้รับรองว่าบ่สีกแน่นอนครับ เอาครับผมเปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน เดี๋ยวไปชม 6640 เฮาบืนหม้อครับเทื่อแรกที่ใส่ ที่เอาของใส่สลีนะครับเดี๋ยวสิไปลองกำลังกันครับว่าสิไหวบ่ไหวถ้าบ่ไหวยังไงก็จะได้เอาคันนี้นะครับดึง เพราะว่าหม้อมันสั้นครับและอีกอย่างฝนมันพ่นจะเศร้าได้ 2-3 มื้อนะครับน้ำมันยังออกบ่ออยู่ น้ำมันยังซึมอยู่นะครับผม เอาครับผมเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับ มาแล้วครับผมเลี้ยวเข้ามาแล้ว นี่ครับมองแรกนี่นะครับมองอันตรายที่สุดนะครับ ถึงสูงถึงสั้นนะครับผม มาลุ้นกันครับว่ารถเสียล้านจะขึ้นได้บ่ครับหม้อนี่ นี่นะครับหม้อนี่อันตรายที่สุดนะครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มาลุ้นกันว่าจะขึ้นบ่ โอ้หนักเอาเรื่องเลยครับผม โอ้สบายสบาย สบายเลยสบายเลย โอ้ได้การนะครับผม ขึ้นหม้อนี่ได้ถือว่าผ่าน นะครับหม้อนี่ถือว่าสั้นด้วยนะครับผม เอาจะขึ้นวิทย์บ่ นะครับ ตรงนี้มันสั้นครับนะครับนี่ครับมึงโหลดมึงห้อยรอรถตะกุยตะกุยเลย ให้แต่มันบลมนะครับ เอาผมตามต่อตามต่อ นี่นะครับจุดหนึ่งจุดที่สองนะครับที่อันตรายที่สุดนะครับ เพราะว่าน้ำมันไหลพาตรงนี้นะครับผมอยากแต่มันลมมันไม่ยังดอก ไอ้รถมาได้อยู่แล้วครับ แต่ว่าย่านตะลูกมันย่านสาลีมันลมนะครับเพราะว่ามีห้อยมันมีห้อยเขาลมไว้อยู่ นี่นะครับผมกำลังลงมา พูนอยู่ไกลบน เนี่ยครับถ้าผ่านจุดนี้ไปได้ เนี่ยครับถ้าผ่านจุดนี้ไปได้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าเฮาก็ยังบ่ทันมีประสบการณ์นะครับยังใหม่ๆ ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าเพิ่งจะซื้อสาลีมานะครับแล้วก็มาลองลากมึง กะใส่ขี้ไก่มาประมาณ700ลูกนะครับ ลูกละ20โลนะครับผม กะคูณมึงเอานะ700ลูกลูกละ20โล ต้องให้รถโกแขกออกก่อนนะครับเพื่อมันค่าจะได้ดึงกันนะครับ เพราะว่าเฮาก็ บ่ประมาทเนาะ เฮาก็ถือว่าปลอดภัยไปก่อน มีปัญหาอย่างจะได้แก้ไขทันนะครับต้องเอาตัวเป้าออกก่อนนะครับ เพราะว่าถนนมันแคบนะครับ นะครับ เอารถโกแขกทำทางก่อน เพราะว่าสาลีมันกว้างนะครับ กว้างซ้ำกันแล้วก็10 ล้อ มาแล้วมาแล้ว แต่ครับมันบวมๆอยู่แล้ว ไปได้อีดอกเนาะโอ้สบาย โอ้ นักเอาเรื่องนักเอาเรื่อง ผ่านครับผ่านผ่านผ่าน มาที่นี่ก็สิไปตีวงเขาหน้านะครับ ผมเขามองมุมป่าอ้อยนะ เพราะว่าเขาเถียงผมอยู่พุ่นนะครับ เถียงผมอยู่พุ่น โอ้สิกวม ห้องมานะครับผม ทางเขาหน้ากระมุนหมดแล้วครับเอ้ย มามามา มามามา โอ้ผ่านครับผม ถือว่าเป็นเทื่อแรกนะครับนี่ ที่ได้ใส่สาลีแบบรถหนักๆจังซี่นะครับแล้วก็ ถนนหนทางมันกับว่าหันละคือ จังย่ำประมาณพุระปีใหม่ มกรากุมภาเนาะ เพราะว่าฝนมันพ้นจะเศร้านะครับย่านแต่มันฆ่ามันเป็นยังดอกครับผม พวกผมก็สิเอาสาลีขี้ไก่เนี่ยมาจอดมาถอดจอดไปให้นะครับผม นี่ก็เป็นเถียงนา นี่ครับ เถียงนาเถียงไห้น้ำกัน นะครับโกแขกกำลังเพิ่นพาเพิ่นเอาขึ้นไปเมือง น่าจะถอดไว้นี่นะครับ เพราะว่า โกแขกเพิ่นสิเอาขี้ไก่มาใหญ่มองนี้นะครับ นี่ครับใหญ่มองนี้ เพื่อจะปลูกอ้อยนะครับผม มองนี้ยังไม่ให้เราเตรียมดินเพราะว่ามันเพิ่งกู้มันออกนะครับมัน ก็ซ้ำไถไว้แล้วเนาะ โมแน่นะครับอาจจะลงหางสามเลยก็ได้แปลงนี้ อ่ะโอเคนะครับจบสิ้นภารกิจ